สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Black Desert Online นะคะ โดยคลิปนี้แม่บ้านจะมาสอนการเล่นดราคาเนียอเวคนะคะ หรือว่าปลุกพลังในแบบ พี วี พี นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาล่ะ เออเนื่องจากว่าเคยสอนคลิป พี วี อี ไปแล้วนะคะ หรือว่ารูปแบบ skill ต่างๆเบื้องต้นทั้งหมดนะ ถ้าใครจะมาศึกษาเรื่องดราคาเนีย พี วี พี นะคะ ขออนุญาตอาจจะเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนกับใส่ไว้ใต้ comment นะคะ ว่าน่าจะให้ไปดูคลิปนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกมากมายอะไรนะ อาจจะพูดแบบรวมๆเลยนะคะ ภาพรวมของการ พี วี พี อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแม่บ้านก็จะมีตัวอย่างของแม่บ้านให้ดูด้วยเนาะ โอเค ถ้าเอาจริงๆเลยนะคะ จริงๆการ พี วี พี เนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายๆกันทุกอาชีพเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเราจะต้องทำให้เขาล้มให้ได้หรือหาจังหวะจับเขา แต่ถ้าใครไม่มีจับก็คือต้องทำให้เขาล้มนะคะ พอล้มแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้เขาลุกไม่ได้ แล้วก็พยายามปิดจ็อบให้เร็วที่สุดเนาะโดยที่ส่วนใหญ่อะ skill ที่เราใช้นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ skill ที่มี protection ทั้งหมดนะคะ หรือว่าใครถนัดแบบไหนก็แล้วแต่เนาะ ซึ่งอ่ะต้องบอกก่อนว่า ซึ่งของดราคาเนียเนี่ยความตลกมันอยู่ตรงที่ skill ที่สามารถทำให้เขาล้มหรือ stun นะคะ มันจะไม่ค่อยมี protection เนาะ ยกตัวอย่างเช่น skill shift คลิกขวาของโหมดจอมเวทอันนี้นะคะ มันเป็นป้องกันด้านหน้าก็คือถือว่ามี protection เนาะ ก็คือป้องกันทางด้านหน้าเนาะ ถ้าโดนเข้าหลังก็คือจบ แต่มันไม่มีทำให้อีกฝ่ายโดน stun ล้มหรือสลบอะไรเลยนะคะ แต่ skill อันนี้ลง F เนี่ยค่ะ คือมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ ก็คือจะทำให้อีกฝ่ายสลบได้นะคะ แต่ว่ามันไม่มี protection เนาะ เนี่ย ก็คือมันจะสลับกันอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าของดราคาเนียก็เลยอาจจะต้องแบบ เราอาจจะต้องดูว่าเราถนัด skill อันไหนนะคะ เพราะถึงสถานการณ์จริงแล้วบางทีอาจจะกดถูกหรือไม่ถูกก็ตามเนาะ แล้วก็มันมีการพลิกแพลงหลายๆอย่างได้ตลอดเวลาแล้วแต่เราถนัดนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ดูแม่บ้านเป็นตัวอย่างได้ แต่สุดท้ายแล้วอย่าลืมไปหา combo ของตัวเองนะคะ ว่าเราอยากจะเป็นดราคาเนียแบบไหน หรือว่าอยากจะเออถนัดก็สะกดไอ้กดอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีแม่บ้านอ่ะถนัดกด Shift F อย่างเงี้ย แต่คุณอาจจะไม่ถนัดเหมือนแม่บ้านก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ผิดเนาะ อย่าง Shift F ของแม่บ้านเนี่ยจะเป็นซุปอาร์ม เพราะว่าแม่บ้านเลือกเบนสูตรสลายตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็ถ้าโจมตีโดนมันจะเป็นสลบนะคะ ก็เดี๋ยวจะกดให้ดูสักนิดนึง ก็คือจะเป็น Shift F อย่างนี้ จึ๊ก อย่างนี้นะคะ ถ้าโดนเขาก็จะสลบนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างรวดเร็วอยู่แล้วก็ได้อยู่เนาะแล้วก็ประมาณนี้ก็คือหลักๆเลยก็พยายามอย่าอยู่เฉยๆนะคะของ พี วี พี ดราคาเนียไม่มีอะไรมากแต่ว่าเออนางอาจจะเป็นตัวที่ควบคุมยากนิดหนึ่งเนาะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะส่วนแม่บ้านเองก็อาจจะไม่ได้เซียนดราคาเนียอเวกในการ พี วี พี ขนาดนั้นแต่ว่าก็พยายามฝึกอยู่นะคะแล้วก็เลยมาขออนุญาตมาถ่ายทอดวิชาเท่าที่จะทำได้นะคะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเออแม่บ้านอาจจะไม่ได้แบบ number one อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าด้วยความที่ใจรักแม่มังกรอยู่แล้วก็เลยอ่าไหนๆก็เล่นอยู่แล้วนะคะก็เลยอยากจะแบบมาเผื่อแผ่แนวทางเผื่อใครนึกภาพไม่ออกจริงๆว่าเล่นดราคาเนียแล้วจะไป พี วี พี กับชาวบ้านชาวช่องเขายังไงนะคะ อ่าแล้วก็ต้องขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่าตัวละครดราคาเนียนะคะในด้านการ พี วี พี เนี่ยนางเป็นสเกลประมาณไหนเนาะก็คือจะพูดง่ายๆก็คือนางมีจับนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดฝึกไว้ก็ให้ชินก็ดีเนาะ แล้วก็นางจะค่อนข้างหนึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าดีเลยนะคะซึ่งเราจะเอาชนะเขาได้หรือจะเสมอหรือจะยังไงก็ตามอยู่ที่ตัวเราเองเลยนะคะว่าจะจับทางอีกฝ่ายได้ไหมแต่จริงๆแล้วตัวนางค่อนข้างมี protection เยอะเนาะเพราะว่า dash อันนี้ก็เป็น iframe ส่วน dash ข้างอะไรพวกนี้ก็เป็น soup arm นะคะซึ่งเรามีสอง dash นะคะแล้วก็มันจะเป็นเวลาสองวิกับสามวิอย่างเงี้ยก็คือลองลองเออลองจับเวลาดีๆแล้วก็กดไปเรื่อยๆก็ทำให้อีกฝ่ายจับยากเหมือนกันแล้วตัวนางก็แทบจะอยู่ไม่นิ่งเพราะมีพุ่งสามอันเนาะก็คือเอาไว้พุ่งหนีก็ได้หรือว่าคุณจะเข้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะบินหนีก็ได้ถ้ากดกดดันนะคะคือค่อนข้างจะมี skill ที่แบบค่อนข้างอยู่แบบเอออาจจะเวียนหัวนิดนึงนะถ้าใครไม่ชินก็แต่ว่าถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะคะเพราะถือว่าแบบสามารถที่จะแบบนะหลอกเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเออในนี้ถ้าหากว่าในสเกลใหญ่เป็นยังไงในสเกลใหญ่นะคะก็คืออาจจะบอกได้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวที่แบบไปบุกข้างหน้าขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเออด้วยความที่ skill เนี่ยต้องเป็นระยะใกล้หมดเลยเนาะก็อาจจะแบบว่าหาจังหวะอันนี้ก็ต้องหาจังหวะเข้าเนาะสเกลใหญ่ก็ไม่ได้แย่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ตุ้มต้ามเหมือนตัวละครอื่นบางทีที่เขา skill กว้างกว่านี้นะคะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดู combo สักนิดนึงเพราะว่า skill ค่อนข้างจะแคบนะคะ เหมือนแบบเน้นหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยส่วน skill ใหญ่อย่าง เอส เอฟ อย่างเงี้ยก็เป็นท่าอะไรที่มันเอ่อใช้โอกาสแบบต้องเหมือนคอยหลอยหรืออะไรเอาไปนะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นตรงถ้าโดนเข้าหลังก็คือจบเลยอะไรประมาณนี้นะคะสุดท้ายแล้วที่นี้ที่เหลือก็แล้วแต่ skill ผู้เล่นกันเลยเนาะก็อยู่ที่การฝึกฝนต่างๆนานานะ โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูตอนที่แม่บ้าน พี วี พี ทั้งกับเพื่อนๆหนึ่งหนึ่งนะคะหรือว่าในสนามรบแดงแล้วก็อาจจะมีคลิปใน guild war มาฝากให้ด้วยนิดหนึ่งนะถ้าหาได้เดี๋ยวยังไงก็จะพยายามลงคลิป พี วี พี ให้บ่อยขึ้นนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางให้ใครที่สนใจดราคาเนียเวกไว้ด้วยนะคะโอเคยังไงก็ไปรับชมกันเลย
Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart.
Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya. Take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we look at stars in the same sky. When I'm on the other side. Take me back to the love that we once knew, when the walls weren't closing in like they are now. 'Cause it's been too many years since California. I wish I could get there, I don't know how. See, one day I'm gonna reach ya. Take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in the same sky. When I'm on the other side.
เป็นไงบ้างคะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคน พี วี พี กันเก่งขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝึกฝนนะ ก็ขออนุญาตฝากดราคาเนียหรือว่าแม่มังกรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับดราคาเนียปลุกพลังนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย